จังหวัดปทุมธานีมีที่ให้เที่ยวตลอดทั้งปี อืมเฮ้ยมีดอกบัวด้วย เห็นไหม
ที่ไหนเหรอเด่น สีสวยดี
เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ดอกบัวเยอะด้วยน่าสนใจนะ
อืม
ไหนพี่ดูด้วย
พิพิธภัณฑ์บัวมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
อืม เออ ดูรายละเอียดหน่อยพี่เด่น
อืม เอ่อ
ไหนดูหน้ารายละเอียดซิมันอยู่หน้าไหน
ไหน อยู่หน้านี้หรือเปล่า
เออเออ
นี่ไงนี่ไง
เออ ดอกบัวเยอะน่าสนใจเนาะ
เออ
รายละเอียดว่าไงบ้างอะเด่น
หากมีเวลาว่างเพียงไม่กี่ชั่วโมง คุณก็สามารถหาความสุขได้ไม่ยากนัก สถานที่เล็กๆที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อันเป็นแหล่งเก็บรวบรวมพันธุ์บัวนานาชนิด ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พิพิธภัณฑ์บัว นับว่าเป็นแหล่งความสุขเล็กๆที่คุณสามารถเก็บเกี่ยวได้ ในช่วงเวลาอันสั้น พิพิธภัณฑ์บัวนี้ยังเหมาะเป็นแหล่งสำหรับให้นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ได้ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ ค้นคว้าวิจัย และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในคราวเดียวกัน นอกจากนั้น พิพิธภัณฑ์บัวยังได้เก็บสะสมพันธุ์บัวไว้มากมาย ทั้งพันธุ์ไทยและพันธุ์ต่างประเทศ มีการผสมพันธุ์ ขยายพันธุ์ รวมไปถึงการปรับปรุงพันธุ์ใหม่ โดยเริ่มจากบัว สี่สิบ สายพันธุ์ จนขณะนี้ได้ขยายพันธุ์กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สายพันธุ์ บนเนื้อที่รวม ยี่สิบ ไร่ ทั้งในรูปแบบที่อยู่ในกระถางและบึงน้อยใหญ่ นอกจากความสวยงามของดอกบัวแล้ว เรายังสามารถนำบัวไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย ทั้งนำไปบูชาพระ การนำเมล็ดบัวมาทาน โดยมีสรรพคุณช่วยเพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย และช่วยบำรุงไขข้อ เส้นเอ็น เป็นต้น พิพิธภัณฑ์บัวยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้ที่มาเที่ยวชม โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีทัศนียภาพรอบๆบริเวณที่สวยงามและรื่นรมย์ ลองแวะมาชมบัวหลากหลายสายพันธุ์ได้ที่พิพิธภัณฑ์บัวแห่งนี้ และขอแนะนำว่าการชมบัวควรจะมาช่วงสายๆ เพราะอากาศดีไม่ร้อน และจะได้ชมความงามของบัวบานกลางคืน และบัวบานกลางวันควบคู่กันด้วย
เดี๋ยว ไปกันเลยไหม
ดีเหมือนกันนะ